เป็นทั้งเจ้าแห่งศิลปศาสตร์เจ้าแห่งความสำเร็จเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคทั้งมวล โอมคัมคณปัตเยนมัต ปาสร้างโสโมนันเอกตันตะกันเทการนัมภาวิตรการตันติการติมัมริเนตัมปิตาสุกมาตุรติคเนสมิเท น้อมจิต ปิดสะท้อนนมัสการคณปติ เจ้าแห่งสัพพพิธีคือพระศรีคเนศวรรอบรู้ศิลศาสตร์ทรงพิฆาตภัยทั้งมวล มนุษย์เทวาล้วนสดุดีพระปรีชา อุปสรรคที่ขวางขัดทรงขจัดตัดปัญหา ราบรื่นด้วยพระบารมีองค์พระทรงชัย เลอเกียรติและเลอศักดิ์ข้าบาทพักหมดหรือไทย ทรงคุณเกินคานใครจากจานวายไม่คลายครอน ขอเชิญสู่พิธีณดีที่อันบวรพระราชทานพรสุขสวัสดิ์พิพัฒน์เชิญขอคุกผ้าครับ